สวยเอาไว้นะถึงคราวก็หางยางใช้นะครับ พอที่จะ
วันนี้แจกลงทานแจกข้าวมันไก่นะครับแจกข้าวมันไก่ อันนี้ก็แจกไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับใกล้จะหมดแล้ว
ประมาทไม่ได้ ชีวิตนี้ประมาทไม่ได้เลย นะถ้าเราประมาทบอกว่านะคนประมาทเหมือนคนตาย คนประมาทไม่เหมือนคนตาย นะครับ
ที่วัดเขาบังเหยชุมพลศรีมารามนะครับจังหวัดชัยภูมิ งานกฐินนะครับ ลูกศิษย์ลูกหามาเยอะมากนะครับโรงทานก็เยอะนะครับ
ที่จะทำรีบทำเลย นะครับรีบทำเลยนะครับนะ เอาต่อมาเลยนะครับ ดูให้พร้อมนะพี่น้องทหารเราก็ดูด้วย ดูด้วยนะครับถ้าครบแล้วก็ให้สัญญาณได้เลยครับทุกคนท่านครับด้านในเลยครับทุกคนครับ ที่ ระวังให้ดีแล้วกันนะครับระวังให้ดีแต่ไม่เป็นไรเรามีท่านพระอาจารย์อยู่ นะครับมีท่านพระอาจารย์อยู่ที่นี่นะ อันนี้เทศให้ฟังนะเกี่ยวกับการสวด
ทอดไม่ทันเลยนะครับทอดไก่ทอดน่องไก่นะครับทอดไม่ทันเลย อ่ายังเข้าแถวเยอะมากนะครับทอดจนไม่ทัน ครับ ไอศครีมนะครับ ร้านของพี่บาทนะครับไอศครีม แจกดีครับนน
เขาไม่ได้ไป
ครับแจก น่องไก่น่องไก่น่องไก่ โอ้ต่อแถวยาวเลยครับ
ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วเราเข้าไปดูนะเนี่ยทุกบาททุกสตางค์ที่เราได้ ร่วมใน องค์กฐินนี้หรือว่าในองค์ผ้าป่าตั้งแต่เราทำมา นะครับเนี่ยก็กลายเป็นอิฐเป็นหินเป็นปูนเป็นทราย นะครับเป็นศาลา เป็นศาลาเป็นที่พักที่ ของพระภิกษุสงฆ์ของญาติของโยม นะครับเป็นสถานที่บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล นะครับ นี่ถือว่าเป็นบุญแปลกนะเป็นบุญแปลกนะที่บุญแปลกที่บอกว่า นะอานิสงส์นี้ ได้ทั้งสองฝ่าย อานิสงส์